Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงภารกิจอีเวนต์ของ MA นะครับผมมีชื่อว่ามันกลับมาแล้วภารกิจอีเวนต์ปฏิบัติการเพิ่มพลัง Mobile Armor เวอร์ชัน2นะครับผมก็ อันนี้เหมือนเดิมนะก็คือถ้ามีคำว่ามันกลับมาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเป็นอีเวนต์เก่าที่วนมาให้เราเล่นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีเวนต์เปิดตัว MA ตัวย้อมนะครับ Neo Sion นั่นเองนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมี raid boss มานะครับผมโอเคเอาละเรามาเริ่มจากของรางวัลรวมกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ของรางวัลรวมในรอบนี้นะครับผมหน้าตาก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนาะส่วนถัง EN เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นถัง EN อเนกประสงค์นะครับ พอเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคละ 40,000 แต้มจะมีตั๋ว4ดาวแบบนี้นะครับผมตามสไตล์เขาแหละ พอเลื่อนมาเรื่อยๆก็มีแปนทองของ MA ด้วยนะครับผม โอเค แปนทองของ MA นะ แล้วก็มีนักบินเสริมของ MA นะครับ ถัดมาเรื่อยๆปั๊บสุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมีใบรี skill ดาวม่วงแล้วก็ถัง EN อเนกประสงค์นั่นเองนะต่อมานะครับผมเรามาดูแต้มแรกของกันนะครับว่าเป็นยังไง ในส่วนของแต้มแรกของนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีดาวม่วงของ MA ตัวย้อมใหม่ด้วยนะครับผมเป็น Neo Sion นะครับผมราคาอยู่ที่1ล้านแต้มนั่นเองนะอันนี้ตัวย้อมนะบอกไปก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวย้อมนะฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็น MA ตัว ก่อนหน้านี้นะครับผมชื่อว่าวาดอมใช่ไหม ก็1ล้านแต้มเช่นเดียวกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็นพาทูเลียนะครับซึ่งเป็น MA ที่ได้รับการปรับ skill เข้ามาใหม่นะครับอยู่ที่ 600,000 แต้มนะครับผมแล้วก็ไซโคฮาโร่นะครับผม 600,000 แต้มบอกได้เลยนะตัวนี้ก็โหดนะครับไซโคฮาโร่นะถ้าหากว่าใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเป็นตัวโจมตีสายวัตถุที่โอ้โหปวดตับอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับผม 600,000 แต้มเช่นเดียวกันนะต่อมานะครับผมก็จะมีดาวม่วงของ MA นะครับผม น่าจะครบนะน่าจะทุกตัวหรือเปล่าแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับจะมีใบปลดช่องนักบินเสริมของ MA ด้วยนะครับตัวใหม่ก็จะอยู่ที่1,500,000 แต้มนะครับผมวาดอมก็เช่นเดียวกันนะ ไล่ลงมาก็จะเป็นระดับพาทูเลียนะครับ1,200,000 แต้มนะครับผม โอเคไล่ลงมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ถัดมาจะมีเพชรให้ด้วยนะครับรอบนี้ก็จะให้อยู่ทั้งหมด15 เม็ดด้วยกันนะครับ แล้วก็แป้นทองนะครับผมของ Mobile Suit และถัง EN นะครับของเดิมแล้วนะตรงนี้นะครับผมตรงนี้มีใบลดชาร์จด้วยนะครับผมชาร์จจาก7ไป6แล้วก็6ไป5นะครับของ MA นะแล้วก็นักบินเสริมนะครับเซราแมสนั่นเองนะ แล้วก็มีนักบินคนใหม่นะครับโซตัน โอเค ของนักบินคนอื่นก็จะเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมนักบิน MA คนใหม่อยู่แค่1คนนะรอบนี้นะครับ โอเคมีอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่มีแล้วนะ ก็จะเป็นของเดิมๆแล้วนะครับผม เรามาดูนักบินกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนักบินโซตันนะครับ ลดค่าป้องกันธาตุวัตถุและลำแสงบีมนะครับผม เงื่อนไขก็คือจะต้องขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับผมแล้วก็จะต้องโจมตีโดนศัตรูด้วยนะครับจะมีโอกาส 10% นะครับผมที่จะลดค่าป้องกันธาตุวัตถุและลำแสงบีมของศัตรูทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าติดนะ 10% นะครับผมเมื่อติดไปแล้วนะจะลดไปอยู่ที่ 20% นะครับเป็นระยะเวลา 5 วินั่นเองนะ ถัดมานะครับผมเรามาดู วิธีการเคลียร์กันบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นที่ เคลียร์ระดับ master ไม่ได้นะครับอันนี้ขอบอกนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับผู้ที่เคลียร์ระดับ master ไม่ได้นะครับปัญหามันจะมีอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเมื่อเริ่มเกมมาเนาะ เอจิตไนท์เนี่ยเขาจะเล่นสถานะกำแพงเหล็กนะครับ เมื่อช่วงเริ่มเกมมาประมาณ5วิ10วิเนี่ยผู้เล่นจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้นะครับผมยกเว้นแต่ว่าทีมของเราอ่ะจะมีตัวล้างกำแพงเหล็กนะครับผม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับ master นะก็คือ mobile suit 2ตัวนี้นะครับ X Valkyrie Lander นะครับผมแล้วก็เจ้าคอกันดั้ม2นะครับผม2ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของร่างแยกแล้วก็เสียงรบกวนนะครับประมาณนั้นเนาะก็อันเนี้ยใช้วิธีในการเล่นก็คือหา mobile suit ที่มีการโจมตีโดน 100% นะครับผมในการแก้ทางแค่นั้นเองนะ ช่วง5วิแรกนะครับ ช่วง 5 วิแรกเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำอะไรกับเจ้า Aegis Knight ได้เพราะว่า Aegis Knight เนี่ยแจกสถานะกำแพงเหล็กนะครับก็รอไปเกิน 5 วิก่อนนะครับแล้วค่อยจัดการก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้สำหรับระดับ master นะครับผม ต่อมานะครับเรามาพูดถึงระดับ Extra Ultimate กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ Extra Ultimate นะครับผมอันนี้ก็เป็นในลักษณะเหมือนเดิมนะอีเวนต์นี้ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มเกมมานะครับผม Mobile Suit แล้วก็ Mobile Armor 3ตัวหลังนี้นะครับนี่ อัลฟาอาซิอุสนะครับผมแล้วก็ Mobile Suit Hi-Nu Gundam Heavy Weapon นะครับแล้วก็ 5 ดาวไนติงเกลตัวนี้นะครับผมเขาจะออกมาเซตแรกกันก่อนนะครับแล้วก็เซตที่2เนี่ยจะออกตามมาก็จะเป็น3ตัวด้านหน้านี้นะครับ Mobile Suit 5 ดาวแล้วก็ MA นั่นเองนะซึ่งเมื่อเริ่มเกมนะครับผมเจ้าอัลฟาอาซิอุสเนี่ย จะใช้ท่าไม้ตายนะครับซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเคาน์เตอร์ beam เคาน์เตอร์วัตถุนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่ผมจะออกแบบให้ดูกันนะครับผมก็จะเป็นการเล่นในลักษณะ 2 รอบแล้วกันนะครับผมเล่นในลักษณะ2รอบแล้วกันเนาะรอบแรกนะครับก็จะใช้ mobile suit แค่2ตัวนี้เท่านั้นนะ เล่นแบบเดิมเลยก็คือเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ก็จะเป็น Wing DZ นะครับผม Wing DZ เนี่ยต้องมี damage ในระดับที่ว่ายิงครั้งเดียวแล้ว MA พังนะครับMA เนี่ยมันมีเกราะด้วยนะ มันมี barrier คุ้มครองด้วยนะครับผมให้ระวังตรงนี้ด้วยนะ ถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยเล่น เจ้า Wing DZ แล้วมันไม่พังนะครับ แนะนำว่าให้หาตัวอื่นมาเล่นนะครับเซตนี้อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับผมโอเค มาดูกันนะ เซตแรกนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบนะ โอเคครับผมเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่าเนี่ยจะออกมา 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราต้องใช้ท่าไม่ตายก่อนที่ Alpha Arceus เนี่ยจะมาประจำตำแหน่งนะครับผม ก็คือเก็บก่อนที่มันจะใช้ท่าไม่ตายนั่นเองนะครับ เนี่ยจบแล้วนะ ไม่มีอะไรนะครับผม เซตที่ 2 ก็โดนยิงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดฉาก โอเค จบนะครับผม นี่คือการเปิดก่อนได้เปรียบนะครับ ต่อมาในเซตที่2นะครับผมจะนำเสนอในรูปแบบแก้ทางนะครับผม หา mobile suit แก้ทางมาเลยนะ ก็คือ Alpha Arceus เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ counter beam counter วัตถุใช่ไหม เราก็ใช้ วิธีแก้ทางโดยการหาสถานะกำแพงเหล็ก ป้องกัน skill นั่นเองนะครับผม เราก็เลื่อนมาเลยนะครับ เลื่อนหามาเลย โอเค ความเสียหายก็ skill ความเสียหาย skill อยู่ไหนวะ กำแพงเหล็กโจมตีนี่นะครับผมความเสียหาย skill แล้วก็กดใส่เข้าไปนะครับ กดเปลี่ยนปุ๊บขึ้นมานะ แบบนี้นะครับผมผู้เล่นก็จะเห็นนะครับว่ามี mobile suit ตัวไหนบ้างนะครับ ที่สามารถเล่นกับ Alpha Arceus ได้แบบ โดน counter beam counter วัตถุแล้ว ติดแค่1 damage เท่านั้นนะครับ ไม่ถูกสะท้อนตายนะครับผมเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เล่นตัวนี้แล้วกันเนาะ 007 นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ ก็ skill ขณะเริ่มต่อสู้ของเขาเนี่ยมีสถานะกำแพงเหล็กนะครับผม อันนี้ใช้ท่าไม่ตายที่1ก็พอแล้วมั้งท่าไม่ตายที่2มันจะมีการ burn chain นะครับ แล้วก็เอาเจ้านี่ออกเพราะว่ามัน burn chain นะ โอเคอ่ะลองไป4ตัวแค่นี้นะครับ มาครับผมเรามาดูกันนะว่า WOXN 7 Sword เนี่ยมันจะรับไหวไหม น่าจะได้นะตัวนี้ อันนี้อยากให้สังเกตนะAlpha Arceus เนี่ยมันมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะครับ ถ้าหากว่าผู้เล่นสังเกตเห็นเมื่อกี้นะ โอเคครับ Double O น่าจะเอาอยู่นะ รอบนี้เนี่ย อาศัย damage chain นะครับ เนี่ยได้เลยสบายๆแล้วนะครับMA ตัวที่2โผล่มาแล้วนะ หลังจากที่ตัวแรกพัง ตัวที่2จะออกมาทันทีนะครับผม จบแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะ ถ้าในระดับของ Double O XN7 Sword เนี่ย สามารถจัดการได้นะครับผมนั่นก็แปลว่า Gundam บวก B Part ก็จัดการได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่า Gundam บวก B Part เนี่ยจะเป็นตัวที่มาใหม่กว่านะครับมาใหม่กว่านะ อันนี้เดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะครับ มา ตัวนี้นะครับผม อันนี้ผมสรุปแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะก็จะมีน่าจะประมาณนี้นะครับไอ้นี่ก็มีเหมือนกันนะ สถานะนะครับผมโจมตีเดี่ยวท่าวัตถุสูงสุดอ่ะ พวกนี้นะครับ เนี่ย5ตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะจัดการได้สำหรับ mobile suit ที่เป็นระดับ4ดาวนะครับผมจัดการได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคือหาตัวที่คอย support ให้เขาใช้ท่าไม้ตายเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับมีแค่นั้นแหละเนาะ ส่วนไอ้เจ้า Gundam เอ็กเซียนะครับใช้ท่าไม้ตายที่2เนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อเริ่มเกมมานะครับผมเนี่ยมันไม่ใช่ skill ขณะเริ่มต่อสู้ไงกำแพงเหล็กความเสียหายจาก skill อ่ะมันจะเป็นสถานะ skill ที่เอ็กเซียจะต้องติด barrier ก่อนนะครับติด barrier คุ้มครองติด skill ธรรมดาที่2ก่อนมันจึงจะป้องกันความเสียหายจาก skill ได้นะครับผมอันนี้เนาะเวลาจะใช้ก็ต้องดูดีๆนะว่าเอ็กเซียเนี่ยติด barrier หรือยังนะครับ ถัดมานะครับผมเราก็จะมาดูที่ 99 สายฟ้ากันนะครับผมว่าเป็นยังไง 99 สายฟ้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับไอ้เจ้า 99 สายฟ้าก็ไม่มีอะไรมากเอาตัวนี้ไปเล่นแล้วกันเนาะFull Armor เฮียคุจิกิใครนะครับ ผมจำไม่ได้นะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้แต่งอะไรมันเพิ่มหรือเปล่านะ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวลองเล่นทีมตามปกติแล้วกัน ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้เนาะมันเป็นอีเวนต์เก่ามาเล่าใหม่นะครับ จริงๆเขาก็เล่าใหม่หลายรอบแล้วแหละไอตัวนี้แหละโอเคอ่ะใส่ในลักษณะนี้เยอะเกินไปละแนวหน้าผมให้แค่3ตัวพอแล้วนะครับอันนี้คือเยอะแล้วนะ3ตัวนะครับผมโอเคไปแบบนี้แหละสำหรับ 99 สายฟ้าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าเราเคลียร์ไอ้เจ้า Extra Ultimate ได้แล้วนะไอ้ที่กังวลก็คือเมื่อเริ่มเกมมาไอ้ตัว MA ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะใช้ท่าไม่ตายหรือเปล่า อันเนี้ยน่ากลัวนะครับ โอเคอ่ะ ทีท่าว่า 99 สายฟ้า MA จะไม่ใช้ท่าไม่ตายในทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสให้เราได้หายใจหายคอนะ สบายๆแล้วอย่างนี้ ไม่ได้ห่วงอะไรละ นี่ครับผม counter beam เรียบร้อยนะครับ โอเคอ่ะมีการสูญเสียนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาทีมแบบตัว peak มานะครับผม เรียบร้อยครับ จบแล้วนะครับผม โอเคสำหรับอีเวนต์นี้ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรยากมากมายนะครับผมเป็นอีเวนต์เก่าเล่าใหม่ตามปกติทั่วไปนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ